ดหัวกุ้ง
ไม่ยังหัวไปไทย
มันตั้งใจเกินไปไทย
เอาเหรอ เฮ้ยทำไมชอบจับตูดอ่ะ
มันเกย์อ่ะพี่
จับตูดอะไรเนี่ยจับตูดเลยพี่ไทย
เฮ้ยอะไรอ่ะพูดอะไรเมื่อกี้อ่ะ
ทำไมไม่กินนี่กันเจ็บเจกันปะ
เอาไหนว่าพอแล้ว
พุงลั่นอ่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
ดึงดึง
ก็แจกกันสิเนาะแบบ
ห้องแดนห้องไว้ห้องน้ำ
แซ่บ
ล็อกเกอร์
หาอะไรเหรอ หาอะไร
ถ้าผมหมื่นยังด้วยผมน่ะ พี่จะกินมันอร่อยพี่ชอบอันนี้ เต้าหวยฟุตสลัด
จะทำเหมือน
เพลงนี้คุณนางรู้ใช่ไหม ต้องแต่งเพลงส่งไหมเนี่ย เฟรมมีเพลงอะไรไหมเฟรมเฟรมมีเพลงอะไร
มีมีบ้างพี่
ปูปู ยิ้มให้ปูหน่อย
I see you dance around town with the girl partner I'm like I see you dance around town.
Driving
Dance.